สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสมองสบอนเบิดสุขุสุคน
กูเรียกเห็นเงินแล้ว
พอๆกับซ่องน้องเอินพี่น้อง
มา
มาเฮือนหนูน้อยพี่น้อง บุญบ้านปัง เอ้า เจดำก็มา
พ่อก็แม่
เอ้า ทางไหนก็มา
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้
บ่สบาย บ่สบายปานใดพี่น้องเอ้ย
ย่านเที่ยง เจ้าภาพ เจ้าภาพ เออ แล้วบ่าวไปไสซะ
เอาข้าวมาส่ง
สบายดีพี่น้อง
เอ้า มาเด้อ เขยหล่าก็มา
ทานตะวันพี่น้องเอ้ย
พู้น เด็กบ้านน้องซีโน่ก็มา
เว้าดีๆ แม
ผู้เฒ่าบ้านน้องซีโน่ก็มา
เออ ผู้เฒ่าบ้านน้องซีโน่ก็มา
พี่อ้าย เมียเจ้าอะไร
อย่าใส่เต็มเด้อ
ง่ายกันซุมื้อมื้อ
มื้อไหนคือว่าเห็นแม่เฒ่ายกเอายกเอา มื้อดองน่
นี่
เนี่ย
มาดูว่าสิยิงใส่ให้เกียรติ
ยกอะไรกินตัวนี้อยู่
โอ้ย ของเฮาบอกก็ได้ ก็เป็นบ่ใส่น้ำแข็งนี่ บ่ได้ยังเต็มซำนี้ได้นี่
ย่านแต่มันบ่หมด
กูยอมบ่สู้กัน
ยอม
อีหยังบ่ ไปตอด
เสียสองมาก็ต้องยิ้มต้องยอมแล้วเนาะ
คือพ่อนแต่เว็นแท้ แต่เก่าบ่าย 1 บ่าย 2 จนแล้ว
มันสิหมดเลย
เขาว่า เขาสิ
ไปแล้ว
เฮาว่าอีหยังคือพ่อนแต่เว็นแท้
เอามือไป
มันจับโทรศัพท์เฮาอะ เอาให้เป็น มันไปถ่ายรูป มันจะเอาไป
ห้ามตื่น ห้ามตื่นมันจะบาด
อีหยัง
ห้ามตื่นมันซะ
แล้วมีคนจะมาเข้ากล้องเฮา
เอามาเต็ม มาเต็มไปแล้ว
มาเบียดเฮาเด็ด
อันนั้นแข็งใช่อีก
ห้ามตื่นยังว่าห่วย
โอ้ย บ่เต็ม บ่เต็ม มันสิเบิดจ้ะ
เอ้ยติงมาแต่เช้าพุ้นนะ เจ้าน่ะมาแต่เช้าพุ้น เอ้ยนอนบ่ได้มาจ้ะ เอ้ยนอนบ่ได้มาจ้ะ
มื้อแลงอะนะ สายกลางคืนอะ
อันนี้สายกลางเว็นบ่ หนูน้อยกับน้องกระทินอยู่ใน โอ้ นอนตากแอร์
เออ ลมสองตัว เริ่มสามเริ่มเปิด
โอ้ย ถ่ายมาแล้ว อยู่ที่บ่
มีห้องเดียวนี่ เออ ตอดเฮ็ดห้องเดียวนี้ ห้องเดียวนี้
ฟังเสียงมันเนาะ เขาอยู่ใกล้
มาเที่ยวงานบุญบ้านหนูน้อยพี่น้อง บ้านปัง เฮาหากะมาดอก หากะแล้วเวียก เก็บตอกเก็บเตียงไปส่ง โอ้ย จะสิเป็นลม
เขาได้ยินแต่ว่าถ่านนั้นดับมันเป็นตู้เย็น
อันนี้ดับสี
บ่ต้องไปตัดต่อแล้วก็ได้ มัน
อีทอนโทรศัพท์มา
เมื่อคืนมาเนี่ยเมื่อคืน
อีขาวไหมคะ
เออว่าคนพากันมา
เขาบอกก็คือนี่จะไปโลกมืออื่นเขา
ยกข้าวให้น้องน้องบักหลาน้อยหนึ่ง
เฮานะคะสิอยู่เขาซับเฮานะมื้อนี้
เออเอาโจ้ให้น้อยหนึ่งอ่ะ
เขาเนี่ยเขาบ่ได้ไปแต่ว่า
จะเลี้ยวเบิ่งหน้าน้อยหนึ่งกับน้อยหนึ่งตัว
พ่ออยากด่าได้ในใจเลย
แล้วพ่อจะเผากินผู้เดียว
น้อยหนึ่งเลยเจ้าไข่เจ้ากระเม็ด
หมอจะเลี้ยวเบิ่ง
เจ้า
เสียเดี๋ยวนี้
อ้าวจ้อยมันเปิดประตูจะเล่น
ขาได้เลย
น้องโพซีกับแม่
กินเลยแล้วก็เสี่ยงจอกได้พี่น้อง
200 ซี200มึงกับแม่
เอามากับ200น้องโพซีมากับ200
เดี๋ยวเอ้ยน้องเอิญอย่าเสียเงินมันจะบ่กินหมดเบียร์เดี๋ยวนะ
เล่นนะ
อย่าเสียเงิน
ไม่เอา บัตรเดียวกัน
ซี200
200บ่มี
เปิดเลย
สิเว้า
น้องเจ้าหลาถามของเงิน
แกนะ
แล้วไปหากล้วย
เฮ้ย
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าอยู่บ่ ได้ต่อยครับมาแบ่งให้นะ
อะไร ให้ประเดี๋ยวนะมาปรุงในวัวบนนี่นะ ตัว ถ้ามันจะเห็น
อีหยังบ่อีหยัง อีหยัง
มีแต่ต้องกินเนาะ
โอ้ยพี่
อีหยังพี่
ได้หยังแล้ว เออ อันม่วนชื่นบ่อยแน่ระบอบนี่
ฝรั่งของเจ้าอย่าไปให้มัน
บ่แรงนี่อย่ามึงอ่ะเด้อ
มึงเอาอีซีของเอ้ยฝรั่งมึงน่ะพี่มึงเอา
มาใหม่ให้มันแน่
เอาคืนเอาคืนจอกไปจอกมันอย่าห่วงกัน
ของป้าเด้อจ้ะ
เพราะว่าป้าน่ะบ่กินได้ป้าน่ะ ป้าได้แต่เลยอันคอแต่เงิน
เอา
ไปดำหน้า
เฮ้ยเย็นแต่นี่ก็ได้
กินคนเดียวก็ได้นะเขานี่ เขาเอาลองว่าเรากินคนเดียว ไปคนเดียว
ย่างนี่บ่มีให้
เสียงหมอน่ะจนสิบ่มีเมื่อวานนี้มาต่ออีก
ไป
เอาต้น
พอง
พ่อกระซื้อเสียเงินเท่าได้ดอก
มาเด้อมาเด้อ
เพื่อสิจกออกจากกระเป๋าได้นะจะเทื่อไปน้ำเอาจะว่าเงิน
กูบอกแกมันจะเสือแล้วนะเมียมึง
ไว้ไว้ทอด
โอ้ยอีแล่นมันเงินหลายให้มันชื่อ
มาต้องเฮียนหักเลยเนาะ
ลายหาว่ามันเบิดแล้ว
เออ บ้านนอกซิโน่หิวข้าวมาแต่เช้า
ผู้นึงได้จ้ะ
คุณแม้แต่ได้แต่เว้นก็ยังเอาไปใส่อันหัวไว้เลย
ต้องท่ายังไปไทย
เห็นบอกต้นตะบิดมันจะมาก่อนไก่ย่านไก่ตายก็เลยมาช่วยเนี่ยซะ ก็จะผูกจะเอาลากมาก็จะผูกคือ
เขาว่าเขามาก่อนไก่จะน่าพัดเอาไก่ไม่นั่ง
ว่าเราไปเอามาย่างด้วยนะ
ไปนะลูก
พูดถึงเจ้าก็ดูเติบเนาะ มื้อนี้นะ ลูกถี่เติบอะ
หลายคนอยู่พี่น้อง
ดูเอากันเดี๋ยวก่อนจะ
เอากันเว้น บ่ได้ลูกหลาย
เขาก็เอากันคู่คืนนั่นแหละ
โอเค ยกมาโลด 100 นะ ยังยาก
เอาเลย ยก ยก
ลูก
หมอกระเพาะขึ้นอยู่
เมื่อวานนี่ก็ถืกรางวัลที่ 1 บ่ได้มาแล้ว
นั่งกินไพ่ นั่งกินไพ่
มะม่วงกับเจ้าไป ข่อยไป เจ้าไป ข่อยไป สุดท้ายจะดีนี่มานำเอาเมือ
มันคือเสื่องจอกอีนะ มันคือสัวจะเตะนะ
เอ้า
แม่นบ่ ตั้งแต่เฮิงๆ ก็ยังบ่เห็น
ผู้เฒ่าบ้านนอกซิโนเสื่องจอก
พอ พอ
ตอนนี้พักผ่อนจอกกันเด้อ อย่าไปมองเขาสิได้ดูโคก
พอ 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 พอ
เจ้าว่าลูกเขาเป็นผู้หญิงเด้อเจ้า
เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย หนูน้อยถือจอกย่างมา เอ้า ไปทางใดแหละ
เนี่ยเอาไปฝึกเสียคู่ว่าปะไก่
เอาสิคือก็กินยาคุมก็ได้ เอาอีกจอกหนึ่ง เอาอีกจอกหนึ่ง
พัก
ผ่อนจอก
หนูน้อย พู้น ได้จอกยังอันนั้นน่ะ
อีหมอ
ฮะ คือหน้าบูดแท้ ฮะ
โตอยากแช่จอกหมอ
แม่ติง
กินมันเบิดแล้วจังงั้น พักผ่อนจอก
หนูน้อยบ่ได้ไปขี่ของสไลเดอร์บ่หนูน้อย ฮะ โอ้ ย่างหันหลังไวๆ เว้านำก็บ่เว้า โอ้ย
ป้าไปใส่
สิเข้ากับเขา
เด้ เรานั่งในเตียง
แล้วเข้าไปอีก
น้องกระทินก็มาพี่น้องเอ้ย เจสแดกก็มา
โอ้ย ข้อยก็ว่าอยู่
แล้วเลี้ยวลงตลอด
เอาคำ ต้นอาจารย์โลดเอาคำมาเหยียบนี่ มาโลดสองล่างว่าสิ
เออ คุ้นๆ อยู่รถอัน
บ่ยอม บ่ยอมหล่นอีกแล้ว
ผู้ใด
อันนี้เมียเราคือลูกนะ
เฉพาะเรายังมาเหยียบแตกแล้วว่า เอ้ย เพื่อนคนนี้บ่ได้
เพื่อนลูกหลานตัวเองแต่ว่าคือ
เราอยู่แก้ไขของจอ
เออ
มห้าเนาะ
บ่อยากขาย
มอนเขาไปถูกมอนสิเอามาไหม ซื้อแล้วมันมีแก้ใส่ไป
ของเจ้าบ่เอิ้นเลยติง
เสียงเพลง
เอาน่ะ ตั้งห้างหมอออกมาเลยนะ
รถปะเฒ่านี่ฟอร์ด
เด้มันออกมาเลยติง
สีรถมึงน่ะ มันจะโวย เออ ฟอร์ดคันสีขาว
สีขาวบ่ฟอร์ดบ่นะ
นี่เอามาข้างนี่สิ
สีทนได้
พี่น้องเขาเจ้าบ่
เอิ้ง โอ้ ใครแต่บ่มาเบิดคู่คนเนาะ แล่น
เมียยังบ่ได้
คือเบิดสภาพแล้วแล่น
โอ้ย ตาย
ข้าวปุ้นอื่น
โอ้ย บ่ได้เมียนะ กินข้าวมาเต็ม
มาแต่เช้าอีหลี ฟังว่านี่
สวดถ้วย ข้าวมาอีก
คุณนะ
แม่มันเอาออก
เอา เจ้าเหยียบอันนั้นเขาแตกว่า 2 ล้าน
สิได้ยิน
เบียร์ เบียร์ เบียร์
พี่น้องจ๋า ลาคลิปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนมาสมองสวรรค์ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย ลาเลยพี่น้อง บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่